สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะในแต่ละวันนะคะ Fake News หรือว่าข่าวปลอมนะคะส่งเข้ามาในมือถือเราเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะ Fake News ที่ชวนเรากดไลค์กดแชร์แล้วจะได้เงินคืนได้ส่วนลดนะคะโดยเฉพาะ Fake News ด้านข่าวพลังงานค่ะเวลาที่เรารับข่าวนะคะตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะเอ๊ะมันเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแล้วก็เช็คข้อมูลกับหน่วยงานต้นสังกัดก่อนจะปลอดภัยที่สุดค่ะในปีที่ผ่านมานะคะมี Fake News เกิดขึ้นนับหมื่นข่าวทีเดียวค่ะและที่ผ่านมานะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวง DE เขาได้มีโครงการศูนย์ประสานงานแก้ไขปัญหาข่าวปลอม Anti Fake News Center มีหน่วยงานเข้าร่วมโครงการกว่า 400 แห่งค่ะแล้วเขาก็มีการคัดเลือกหน่วยงานที่ประสานงานต่อต้าน Fake News ดีเด่นจาก 400 หน่วยงานนะคะมี 10 หน่วยงานเท่านั้นค่ะที่ได้รับคัดเลือกดีเด่นนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะโดย PEA นะคะคว้ารางวัลพันธมิตรยอดเยี่ยมแห่งปี 2025 The Outstanding Cooperation Award 2025 ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้รับรางวัลพันธมิตรยอดเยี่ยมแห่งปี 2025 คุณจรัญตั้งวงชูเกตผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นตัวแทนขึ้นรับมอบรางวัลโดยมีคุณพัชระอนันตศิลป์ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้มอบรางวัลกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้ Anti Fake News Center โดยมอบรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานพันธมิตรที่มีความร่วมมือในการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมอย่างต่อเนื่องสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแก่ประชาชน
รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจนะฮะของหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็จะเป็นการยืนยันเกี่ยวกับการป้องกันข่าวปลอมที่จะไปถึงมือประชาชน
ผู้ช่วยคะในแต่ละวันเนี่ยมันมี fake news เข้ามามากมายบทบาทของ PEA ในการร่วมต่อต้านข่าวปลอมเป็นยังไงบ้างคะ
เรามีการทำงานเชิงรุกมีทีมงานคอยตรวจสอบทางด้านข่าวปลอม แล้วก็มีการร่วมมือกับสื่อมวลชนในการส่งข่าว แล้วก็มีการตรวจสอบนะฮะทั้งเชิงวิชาการเชิงกฎหมายในเชิงของเทคนิคนะฮะเพื่อให้ข่าวผ่านไปที่ประชาชนนะฮะมีความถูกต้องนะครับเชื่อถือได้ครับ
อย่างข่าวปลอมที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเป็นของการไฟฟ้าเนี่ยกดลิงก์กดไลค์กดแชร์แล้วจะได้ส่วนลดค่าไฟก็เคยมีแบบนี้ด้วยที่เห็นหนักๆเนี่ยจะเป็นข่าวปลอมประเภทไหนบ้างคะ
ข่าวปลอมที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะที่อยู่ในช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการให้ส่วนลดค่ากระแสไฟฟ้านะครับข่าวที่เป็นเรื่องของโครงการภาครัฐนะครับการแอบอ้างเป็นบุคลากรทางการไฟฟ้าในการมา เรียกให้ชำระค่ากระแสไฟฟ้ามาขอข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเพื่อไปดำเนินการใดๆครับ
งั้นต้องขอย้ำกับท่านผู้ชมก่อนนะประเภทที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเดินไปถึงบ้านท่านแล้วแบบไปเก็บค่าไฟอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับขอยืนยันนะครับ
อันนั้นคือมิจฉาชีพแน่นอนเลย
ครับใช่ครับ
ให้กดไลค์กดแชร์แล้วจะได้ส่วนลดค่าไฟ ก็ไม่มี
ไม่มีครับอันนี้ขอยืนยันนะครับการไฟฟ้าไม่ได้มีให้ดำเนินการเช่นนั้นนะครับ
แนวทางการทำงานของ PEA ในการรับมือกับข่าวปลอมในเชิงรุกเป็นยังไงบ้างคะ
เรามีทีมงานที่คอยตรวจสอบทางด้านข่าวปลอมและมีการประสานงานกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยในการดำเนินการตรวจสอบข่าวปลอมนะครับเพื่อที่จะให้ข่าวทุกข่าวที่ไปสู่ประชาชนมีความถูกต้องเชื่อถือได้และโปร่งใสครับ
คือมีทีมงานในการประสานงานเป็นพันธมิตรร่วมกัน แล้วก็นำมาซึ่งวันนี้ได้คัดเลือกดีเด่นด้วย
ถูกต้อง ขอบคุณใช่ครับถูกต้องครับ
เพื่อที่จะให้ข่าวที่ไปถึงประชาชนนั้นปลอดภัยที่สุดนั่นเอง
ครับผมมีความน่าเชื่อถือ สูงสุดนะฮะแล้วก็เป็นข่าวที่ถูกต้องทันกับสถานการณ์นะครับ
ร่วมงานกับหลายๆหน่วยงานกับพันธมิตรแล้วโครงการที่จะต่อต้านข่าวปลอมแบบนี้เนี่ย PEA จะขับเคลื่อนต่อไปยังไงคะ
ในอนาคตเราจะมีการเฝ้าระวังข่าวปลอมโดยพัฒนาเครื่องมือทางเทคโนโลยีสารสนเทศขึ้นมาเพื่อคอยตรวจจับข่าวปลอมนะครับความร่วมมือกับทางด้านสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ในการสแกนหาข่าวเพื่อให้ข่าวมีความถูกต้อง
เราจะย้ำกับประชาชนที่ได้รับข่าวปลอมมาเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
เมื่อท่านได้รับข่าวสารนะครับและท่านเกิดมีความไม่มั่นใจหรือสงสัยนะฮะท่านสามารถติดต่อประสานงานได้ที่ PEA Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1129 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลหรือหลงเชื่อการแอบอ้าง PEA พร้อมและตระหนักนะฮะและใส่ใจในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ถึงมือประชาชน
พร้อมกันนี้ PEA ได้ร่วมเสวนาในหัวข้อผนึกกำลังรวมพลังกับเครือข่ายศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเพื่อยกระดับความเข้มแข็งของเครือข่ายให้เท่าทันต่อสถานการณ์ดิจิทัลในปัจจุบันค่ะ